ใหญ่อยู่เด้อพุ่น
สวัสดียามเช้านะคะ
ข่อยเห็นมันทอกันข่อยว่าข่อยเป็นผู้เซ็ตเดียว
วันนี้ทำบุญตักบาตร
เอาขาดกูใบหนึง
ไปบ่ได้
ใบก็ได้
ตั้งไว้แน่นั่น
จังไงได้ยินเจี๊ยบว่าเสือมาตาก
โอ้ยขี้ขลาดน้ำมาแล้วก็ว่าแกเมื่อยเลย
ยับออกก่อนลูกยับออกก่อน
ใช่เหรอ เนี่ย
พี่พี่พี่มาอยู่น้ำเอื่อยพี่พี่เอื่อยอยู่ทั้งพี่
กินแล้วมันยอง กินแล้วโอ้ก็ได้แปลงงามป้า ใครละตา ใคร ว้ายแต่งตัวอีหยัง ไม่เท่ากันเลยเนาะ หน้าแดงจึมพู วันนี้วันนี้มา
แล้วมะนาวกับอีก
เฮ็ดหยัง โมเฮ็ดหยัง งานหนูละมีอยู่ แม่
ถุง ไม่หลายอันนี่ มามาไม่ใช่
เอาจะเมื่อจักโมงเมื่อคืน
โอ้ยข้าวเดียว
ฮะ
ข้าวเดียว
นึกว่า
ก้อยเนื้อกับบ่แล้วเมื่อก่อน
มันเนื้อตัวยำขากโพดอ่ะ
อ่าแม่ครัว มาใส่บาตรเด้อทางแม่ครัวก็ได้ <laughs> กันบ่บอกก็ยันหลงผู้บ่หลงก็ดี <laughs> ใส่บาตรนะครับเพราะว่า ใส่บาตรกันแล้วถ้ายกคนกะที ทำพิธีปิดบาตรเด้อบาตร <laughs> ปิดบาตรแล้วก็สิได้เอาเขา เอาเขามา
ดาว ไม่ลืมผลไม้ ได้ยินเนาะ เอาผลไม้ไปนำ
เดี๋ยวไปเลย ไปนั่งโอ้ยตัวนี้จะค่อยอันนี้เอาของเขาก่อน เออถวายพระเขาแล้วจะเอาตัวเขาไปก็ได้เราไม่ยากได้
ก็เพิ่นว่าถวายเลยเพิ่นว่า ถวายเลย
ถวายเลยเนาะ
ไปถูกก็ดีคือกันได้หรอ
ยกผ้าพัตตาหาร นำเด้อ ผ้าพัตตาหารเอา เอามาพอสังเกตไปก่อนเรื่องผ้าพัตตาหารเอาแต่เป็นผ้าของมาตะกอนแต่ของบริวารทั้งหลายเดี๋ยวจะคอยมาก่อน เอามาผ้าหนึ่งก่อนก่อน อ๋อ เอาได้ เอามาผ้าหนึ่งก่อนก็ได้เพิ่นว่าอายุเพิ่นว่า เออ เออ
แค่ในหลังบาท
ยกมือไหว้ เออ เอาปัจจัยเนาะปัจจัยใส่ ใส่บาตรใส่
ไอ้แม่แม่ซ่องซ่องใหญ่ได้บาทเลย ใหญ่ใหญ่ได้บาท
คันรู้จักคันรู้จักว่าเฒ่าไปบ่ได้คนใหญ่
ไปเนี่ยจ้ะ ไปเนี่ย
ใส่ลงไป
เอ่อคันรู้จักว่าเฒ่าบ่ไปบ่ได้
เอาน้ำ
เออฮอดคนน้อยบ่คือคนใหญ่เด้อ
อ่าน้ำมาไว้หยาดเนี่ย อีแม่นำบ่หยาดดอกหยาดบ่จ้ะ
เออ
บ่มันสิเที่ยงแน่สิละบ่จับถุงก็ได้จับเป็นถุงอันนี้ก็ได้
อ่า เออบ่เป็นหยังดอก อืมคันเวลานั้นเฮาก็
ถวายบาตรเลย
ถวายแล้วเนาะว่าคำถวายแล้วหมู่เฮาก็ส่วนหนึ่งก็ออกไปเนาะ
แม่นแหละ
ส่วนหนึ่งก็ออกไปแล้วก็ให้ทายกหรือกรรมการเฮามาถวาย มันจั่งบ่เกะกะกัน
แม่น
อืม อ่ะ พี่น้องเฮาลูกหลาน
บ่มีบ่มีเด้อ
อ่ะเข้าไป
ให้ให้ให้ครัวได้
เอามา
ขอให้ครับ
เอาไปทางป่าป่า
ยับเข้ามาผู้ผู้ชายยับมาประจำบาทเลยผู้ชายประจำบาท
ผู้หญิงยก
นี่ ผู้ผู้หญิงจับถุง อันนี้เอาพี่มามาจับ
ได้แล้วคุณแม่ก็ ลูกมาลูกสะใภ้มาก็ได้แม่
จับนี่เด้อนี่ เอาไปนั่ง
จับหยังจับนี่บ่
แม่สมศรีอ่า แม่สมศรีจุมศรีมาอยู่ไหนเนาะ
เอาแม่
อ่าแม่สมศรีมาจับทาง
ดาวดาวดาว ไปเลยไม่ได้เข้ามามันครบบาทนี่ล่ะ
ครบหรือยัง
นี่เด้
นี่นี่มา
ผู้หญิงบ่ต้องเด้อบาทนั่น
ย่างย่าง มาพี่
จับไปแทนเลย
เอามา เอาอัน
เอาตูดมาอีกก็ได้เออ
เหลือเหลืออยู่สองบาท
เดี๋ยว
มันเขาบ่ได้เด้อบาทเอาเข้าไปใน
เหลืออีกบาทหนึ่ง
นี่ก่อนเดี๋ยวทำพิธีอยู่นี่
หลาย เออ
เอาพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ได้ให้เอาให้เอาเข้ามา
จับบาตร
อีกบาทหนึ่งดิ
ห่วย
ครบแล้วบ่
ตอนนี้มามา
นี่นี่
เออ
เข้ามาเข้ามา
เจ้านั่นเข้าไปเออใหญ่ผู้น้อย
นี่ละแค่มันน้อยแค่มันแคบ
เออบ่แก่ดอกทำนี่ พอดี อ่ะประนมมือไว้ประนมมือไว้ก่อนอย่าเพิ่งจับ ประนมมือไหว้บูชาข้าวพระพุทธก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโต